แต่ละเฉพาะเฉพาะสาขา นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สองนะครับที่ทำเรื่องของสาขาอาชีพจัดซื้อจัดหา นะครับอ่าอันนี้ก็จะจัดซื้อจัดหา อาชีพลูกบริการลูกค้าโลจิสติกคือตั้งแต่ order processing จนถึงลูกค้า ติดต่อลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ อยู่ในอยู่ในกลางของโปรเจกต์อยู่นะครับแล้วก็อาชีพ อาชีพนักปฏิบัติการขนส่งสินค้าทางถนนคือ ข้างบนเนี่ยเป็นวางแผนนะครับข้างบนวางแผนข้างล่างนี่เป็น operation นะครับ ข้อห้านี่จริงผมลืมตกไปจริงก็คืออาชีพคนขับรถอยากทำให้มันเสร็จนะครับ ทีนี้ของเอ่อ แล้วก็คิดต่อไปอีกนะครับจะทำต่อไปอีกอีก แปดแล้วเป็นถึงสิบสองตอนนี้เสนอไปแล้วว่าเรื่องอาชีพ นำเข้าอาชีพบริหารนำสินค้านำเข้าส่งออกพิธีการศุลกากรแล้วก็บริหารขนส่ง cross border นะข้ามแดนแล้วก็เรื่องของอาชีพปฏิบัติการสำนักงานส่วนราชการและภาครัฐพวกนี้ก็ได้นำเสนอไปที่จะเดินต่อนะเป็นสิบสองตำแหน่งสาขาโลจิสติกนะครับ ทีนี้มาดูของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ นะฮะตอนนี้วันที่หนึ่งเขาจะประชุมนะผมก็จะเข้าประชุมเหมือนกันเขายังทำได้แค่ ถ้ามีเวลาเหลือผมคิดว่ามีผมมีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับทำได้แค่ตัว subtask คือมันมี task subtask เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อะไรคือ task อะไรคือ subtask นะครับ เขาจะทำพวกนี้นะครับอาชีพจัดซื้อจัดหาจัดจ้างครับ อาชีพขนส่งมีหกระดับเขาเล่นเลยทะลุเลยนะครับทะลุเลย อันนี้ก็มันก็รองรับได้นะครับต่อไป แต่ว่ามันจะเป็น process หรือไอ้ road map เนี่ยมันจะเดินไม่เหมือนกันนะครับ นะแต่ไม่เป็นไรครับ ก็เราถือว่า มีดีกว่าไม่มี นะครับเดินดีกว่าไม่เดินนะครับ ก็ ในส่วนในส่วน อันที่สองนะครับส่งออกได้นำเข้ามีสี่ระดับ ส่งสินค้าระหว่างประเทศ ผมลืมตกไปนะครับ แล้วก็จัดการคลังสินค้าคงคลังและกระจายสินค้านะครับ แล้วก็แต่เขามีนโยบายที่ชัดเจนนะครับว่าการทำมาตรฐานเนี่ยเขาจะนำไปสู่มาตรฐานนะครับระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ คือหมายถึงว่าต่อไปเนี่ยอาชีพระบบเนี่ยเป็น เป็นระบบ ที่ Certify Certify ให้เหมือนกับให้ ไอ เอส โอ ให้ให้ไป Certificate องค์กร ไอ เอส โอ หมื่นสี่หมื่นเอ่อ เก้าพันหนึ่ง หมื่นสี่ หมื่นแปด แต่ให้ เฉพาะบุคคล บุคคลนะก็จะนำไปสู่เป็นสากลโดยใช้หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ นะครับอันนี้ก็จดจดไปด้วยนะครับเพื่อต่อไป ผมเองก็ได้ทางทางสถาบันได้เชิญผมไปฟังนะครับแต่ว่าประเทศไทยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าต่อไปอาจจะมี Certified Body เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วไปให้ cert เป็นรายบุคคลในอาชีพพวกนี้นะครับก็คือหนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่นะครับเขาจะไปแนวนี้เลยก็พูดชัดนะครับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ ผมจะจบ โทษทีกี่โมงนะครับไปยาวด้วย ไม่ไม่เดี๋ยวกำลังขออภัยครับเดี๋ยวไม่ใช่จะเลยท่าน โมงสี่ห้าใช่ไหมครับ ผมไปเรื่อยนะครับ เราหมดเวลาก็จบแค่นั้นนะครับนะแล้วก็ค่อยตามต่อภาคสอง ครับตามหลังได้นะครับโอเค อ่ะทีนี้ก็ผมยกตัวอย่างพื้นฐานเลยเอาตำแหน่งนี้มาให้ท่านดู นะเอาตำแหน่งนี้มาให้ท่านดู เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำที่ไหนขอครับ ท่านดูบางๆก่อนนะครับ นี่คือกระบวนการ โอเคครับ ก็คือว่า เราบอกว่า ผู้ควบคุมรถยกสินค้าไม่เกินสิบตันนะครับ นะครับ ไอ้ไอ้ตำแหน่งเนี้ยที่บอกว่าผู้ควบคุมสินค้าขนาดไม่เกินสิบตันเนี่ย descriptor มันคืออะไร นะครับหานี่เราจะเขียนใช่ไหมฮะเขียนเลยว่า descriptor คือว่าผู้คุมรถสินค้าไม่เกินสิบตันหมายถึงผู้ที่ทำหน้าที่ในการควบคุมขับรถ นะขับรถยก สินค้าขนาดไม่เกินสิบตันในพื้นที่คลังสินค้า ให้สามารถปฏิบัติได้ตามถูกต้องวางแผน ถูกต้องวางแผนควบคุม จัดการรถยกสินค้าให้เพียงพอต่อการใช้งานวางแผนในการซ่อมแจ้งซ่อมนี่คือแจ้งซ่อมรถยกสินค้าเพื่อให้ความ พร้อมในการใช้งานใช้การตลอดเวลา ตรวจสอบระบบการทำงานหรือคุมระบบการทำงานต่างๆให้มีความปลอดภัยตามที่กำหนดในคู่มือมาตรฐานการทำงานคู่มือมาตรฐานการทำงานแล้วแต่บริษัทจะ จัดทำไว้เองนะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือภาพกว้างๆของตำแหน่งของตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปถึงระดับเจ็ดหรือไม่ไปถึงสี่ก่อนเลยเขียนไว้ทั้งหมดนะครับนะ ฉะนั้น แต่ถ้าเผื่อระดับหนึ่งนะครับท่านเห็นว่าระดับหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไร ก็คือว่าสามารถมาตามกฎระเบียบในการงานขับเคลื่อนย้ายสินค้าให้ตามใบสั่งงานและมาตรฐานอย่างถูกต้องปลอดภัยสามารถรายงานต่อผู้บังคับบัญชาในกรณีเสียหายในกรณีรถเสียเสียหายใช้งานไม่ได้หรือเกิดเกิดกรณีเกิดอุบัติเหตุในขณะที่ปฏิบัติงานสามารถปฏิบัติหน้าที่ไม่ซ้ำซ้อนและไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามขอบเขตได้รับมอบหมายที่มีความรู้และความเข้าใจในงานที่รับผิดชอบปฏิบัติตามที่มีการระบุลักษณะงานที่ชัดเจนอยู่ภายใต้ดูแลผู้บัญชา นะลำดับขั้นถ้านี่คือเป็น ระดับหนึ่งนั่นก็คือพนักงานขับรถ เหมือนอย่างที่ทำงานผมก็คือผู้ช่วยฝึกฝึกเตรียมไว้ก่อนเพื่อจะเพื่อจะให้ขึ้นเป็นเป็นตัวจริง ความหมายนะครับเป็นตัวจริงเราฝึกไว้ก่อนนะครับ ฉะนั้น task list คืองานหลักก็คืออะไรอันแรกก็คือว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบในการปฏิบัติงาน นะครับ คำอธิบายอีกหมายถึงว่าการที่พนักงานสามารถปฏิบัติงานตามขับยกเคลื่อนย้ายสินค้าได้ถูกต้องตามกฎระเบียบในการปฏิบัติงานนะครับ โอเค ทีนี้เราดูว่าการปฏิบัติตามกฎระเบียบในการปฏิบัติงานเนี่ย มันมี subtask อะไรบ้างคืองานงานนี้สำตัวที งานนี้สำเร็จ งานนี้สำเร็จนะครับเขาต้องทำอันนี้ใช่ไหมครับถึงจะทำนี้สำเร็จ ก็คือเป็นคือว่าเป็นงานตามตามกฎระเบียบความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมการปฏิบัติตามข้อกำหนดและระเบียบในการปฏิบัติงาน นะครับ ทีนี้งานนี้ จะสำเร็จได้มันควรจะมีตัววัดอะไร ก็คือเรียกว่า performance criteria ถ้าอันนี้เสร็จ ได้ตามที่เราหัวหน้าต้องการคุณต้องทำอันนี้ ใช่ไหมครับฉะนั้นเหมือนเรายกตัวอย่างว่าเราจะชงกาแฟให้ลูกน้องชงกาแฟเราสักถ้วยหนึ่งเราไม่ถามเขาว่ากาแฟย่ออะไร แต่ต้องบอกว่าคุณต้องทำหนึ่งต้มน้ำร้อนน้ำมันได้กี่องศาอะไรก็ว่าน้ำตาลหนึ่งช้อนครีมหนึ่งช้อนอะไรก็ว่ากาแฟถ้วยน้ำเท่าไหร่ก็ว่าไป นะถึงจะได้กาแฟดื่มได้นะครับไม่ใช่ดื่มไม่ได้นะดื่มได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเขาต้องมีเกณฑ์การปฏิบัติงาน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเขาจะทำ criteria แบบนี้เขาควรจะมีความรู้อะไร เราควรจะสอนเขาเรื่องอะไร ต้องให้ความรู้เขาไม่ใช่อยู่ๆแล้วเขานึกเองทำเองต้องให้ความรู้เขาฉะนั้นมันต้องมีความรู้ที่จำเป็น มันต้องมีความรู้ที่จำเป็น นะครับเดี๋ยวผมผมจบตรงนี้แล้วผมจะไล่ๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ ให้ท่านเห็นเกณฑ์ทดสอบพออยู่มันที่มันเป็นไฟล์ Word อยู่นะครับให้เห็นว่าเราทดสอบกันอย่างไรซึ่งมีข้อสอบออกนะเรามีข้อสอบแต่ละตำแหน่งระดับหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยร้อยยี่สิบข้อแต่เวลาเราสอบจะคลุกกันเหลือประมาณห้าสิบข้อก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เห็นคุณสมบัติ ให้เห็น ระดับนะเพราะมันไม่ใช่จบแค่นี้นะครับมันมีกำหนดคุณสมบัติไว้เรียบร้อย นะครับ นะครับนะอันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่ามันมีข้อหนึ่งนะครับเอาว่า task task list หลักใหญ่คนขับรถนี่นะนะหลักใหญ่ก่อนนะครับ ระดับแค่ระดับหนึ่งนะครับ สองขับรถเคลื่อนย้ายสินค้าตามใบสั่งงาน อันนี้ข้อสองนะ task หลัก task หลัก